นี่ก็คือรถ m-slaz ครับ m-slaz ครับ แล้วก็คันนี้มีปัญหาครับ คือวิ่งไปแล้วปัญหาไฟแดงขึ้นบ้างดับบ้าง อันนี้ แน่นอนครับต้องเกี่ยวกับระบบความร้อนแน่นอนครับ ความร้อนจะเป็นยังไงครับเราก็ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่างวันนี้เรามารีวิวกันตอน 6 โมงกว่าๆนะครับ รถ m-slaz นะครับ m-slaz คันนี้ มีปัญหาเรื่องวิ่งไปแล้วไฟแดงขึ้นไฟแดงขึ้นสาเหตุที่ไฟแดงขึ้นก็เป็นเพราะว่า น้ำในหม้อน้ำลดลง ครับ เหลือไม่ถึงครึ่งนะครับ ไฟก็เลยแดงครับพัดลมทำงานตลอดแล้วไฟแดงขึ้นครับ เพราะสาเหตุที่ไฟแดงขึ้น เพราะว่าทำไมถึงน้ำลดลงเพราะว่ามันมีปัญหาจากปั๊มน้ำเสียครับปั๊มน้ำเริ่มหลวมครับรถที่ใช้งานมานานๆแล้วก็ มีเสียได้ครับคันนี้ปั๊มน้ำของเดิมเลยนะครับ ปั๊มน้ำของเดิมเลย เรามาดูอายุรถกันว่า ใช้ไปเท่าไหร่นะครับ นี่ครับใช้ไป 45,000 กิโลนะครับ 45,000 กิโลแล้วก็ ใช้ไปเยอะแล้วครับเป็นซีลปั๊มน้ำเดิมๆนะครับก็ใช้มานานแล้วก็เปลี่ยนวันนี้เปลี่ยน ซีลปั๊มน้ำเปลี่ยนลูกปืนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูของครับ อันนี้นะครับ ซีลปั๊มน้ำนะครับลูกปืนปั๊มน้ำใบพัดนะครับแล้วก็โอลิง ปั๊มน้ำนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องก็ต้องล้างเครื่องด้วยเพราะว่ามีน้ำลงไปในเครื่อง น้ำมันเครื่องก็ใช้ของ Idemitsu นะครับ semi-synthetic ครับ และคันนี้ก็ได้เปลี่ยนโซ่สเตอร์ด้วยครับโซ่สเตอร์หน้าหลังเป็นโซ่ธรรมดานะครับจากโซ่ธรรมดาก็เปลี่ยนเป็น X-Ring เลยครับนี่ครับ X-Ring นะครับ X-Ring ก็เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินข้อทอง นะครับสเตอร์เปลี่ยนใหม่โซ่เปลี่ยนใหม่ครับทีนี้ก็ไม่ต้องตั้งกันบ่อยๆก็ใช้ได้นานนะครับ ก็คง ใช้ด้วยความสะดวกใจนะครับก็เจ้าของไม่ชอบ ดูแลนะครับโดยมากจะใช้บ่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องก็โอเคครับเครื่องดี ทำได้ทำระบบ น้ำเติมหล่อเย็นอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับ ครับแล้วก็มีติดโค้ดลบโค้ดให้มีติดโค้ดนะครับเพราะว่าความร้อนขึ้นไฟแดงมาเนี่ยครับช่างสอนก็ลบให้แล้วครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็คงรอเจ้าของให้มารับรถ กลับบ้านครับตอนนี้เดี๋ยวก็คงมากำลังเดินทางอยู่ครับครับก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับm-slaz คันนี้นะครับ ก็ เพื่อนสมาชิกก็ มีแนวนี้นะครับถ้าไฟแดงขึ้น หรือว่าพัดลมทำงานบ่อยก็ต้องดูนะครับน้ำหายถ้าน้ำหายก็ต้องมีสาเหตุก็ต้องดูที่ปั๊มน้ำก่อนขั้นแรกน่าจะรั่วครับ ครับก็คงมีเหตุผลแค่นี้ครับ ก็โอกาสหน้าก็จะได้นำเสนอต่อไปวันนี้จบแค่นี้ก่อนครับลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่างครับผม